สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียนะครับ สินค้าขายดี Amazon นะฮะสำหรับสมาชิกนะครับ ไม่ได้โผล่มานานมากเลยนะครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะโมแต่ไปเอา best seller มาวิเคราะห์ฟรีๆให้กับเพื่อนๆช่องนะครับ วันนี้ก็ขอกลับมาที่สมาชิกหน่อย แต่ภาพสินค้าเราก็เห็นเต็มๆเหมือนกันนะครับ ตามภาพเลยนี่ยอดขายสองล้านเลยนะ โอ้ยแจ่มมากเลยนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ วันนี้เราสอนขายของ eBay Amazon นะครับ คอร์ส Amazon วันนี้นะครับ เพื่อนๆอยากเรียนจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอด แถมเครื่องมือให้ฟรีๆเลย สาม เดือนนะครับ หรือถ้าเกิดคุณลงควบนะฮะ eBay Amazon นะครับ อ่า ก็จะมีโปรก็คือ เออ ผมยังไม่ได้แก้รูปเลย เดี๋ยวผมต้องรีบไปแก้รูปนะฮะ อ่ะ โปรแรกก่อนนะครับ แถม สิบ เดือนได้ลด สองพัน หรือถ้าเกิดคุณไม่ลด สองพัน ผมแถมให้ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ในภาพนี้ สิบสี่ นะ เป็น ยี่สิบสี่ เดือนเลยนะครับ ส่วนโปรหน้าเว็บนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เรียนควบ แล้วก็จากแชร์เครื่องมือ หนึ่ง ปี หน้าเว็บเขียน สาม ผมให้ ห้า eBay หน้าเว็บเขียน สอง ผมให้ สี่ นะครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ขายของเสร็จแล้วนะครับ สินค้าตัวนี้ครับ เป็นแก้วนะครับ อืม เป็นแก้ว มีแพ็กเกจหน่อยนะฮะ แต่ประเด็นก็คือมีเลยยอดขายครับ ขายได้เดือนหนึ่งประมาณการ สี่พัน กว่าชิ้นยอดขาย เอาง่ายๆ สามแสนสาม มันคือ หนึ่ง ล้าน ไอ้นี่ หกแสนหก พอดีก็คือ สอง ล้านบาทใน หนึ่ง เดือนนะครับ เราไปดูแรงกิ้งนะครับ ถ้าใครติดตามช่องของ oatonline เสมอมานะครับ ผมจะบอกเสมอว่าถ้าแรงต่ำแปลว่าขายดีธุรกิจนี้นะครับ แรงแกว่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง ห้าร้อย ปลายๆ หรือ หกร้อย เลยนะครับ ช่วงปัจจุบันอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่า ใช่ไม่ใช่ถ้าตามกราฟนะครับ ไปดูหน่อย ใช่เลยครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก และผมดูจากเครื่องมือ Jungle Scout ที่หาสินค้าขายดีนะครับ เจ เอส Jungle บอก แปดร้อยเก้าสิบสี่ แต่พอเป็นหน้าเว็บจริง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ไม่แปลกครับ เพราะ Jungle Scout ได้ข้อมูลจาก Amazon มีความคาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับ แต่ที่น่าสนใจมันขายได้ สอง ล้านนี่สิ ยอดขาย สอง ล้านยังไม่ได้หักต้นทุนนะ แต่ตีง่ายๆนะ เอาตีง่ายๆขำๆในขั้นต่ำกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ล้านเนี่ย อย่างน้อยขำๆต้องได้ สองแสน นี่คือสินค้าตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ได้กำไรประมาณ สองแสน ต่อเดือนนะครับ ขายราคาถึง สิบสามจุดเก้าเก้า ถ้า สิบห้า เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ คุณมาดูนะ ดูในราคาขายคนไทยนะ อันนี้ต้องเป็นอะไรอะจา ภาษาไทยนี่อะไรอะเหยือกเหรอ แก้วเหยือก มีไหมอ่ามีนะครับ โอ้แต่มันเป็นไซส์ใหญ่อะดิ มันเป็นแบบ อ่ะประมาณเนี้ยไซส์ประมาณเนี้ยร้อยสามสิบบาท นะครับแต่มันมันสไตล์มันไม่ใช่เนื้อไอเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะสี่สิบเก้าบาท เออเงี้ยประมาณเนี้ยแก้วกินนะครับแต่ว่านี่มันเป็นเหยือกเลยอ่ะนี่เป็นเหยือกใหญ่เลยนะยังขายสี่สิบเก้าบาท อืมแต่เนี้ย best seller บน Amazon ขายได้สองล้าน แล้วในราคา สี่ร้อยบาท เห็นไหม แต่สไตล์มันไม่ใช่อ่ะมันไม่คล้ายตรงเท่าไหร่อ่ะมันไม่ matching เท่าไหร่ จริงๆมันก็ไอ้นี่แหละพกพานะครับเป็นแบบแก้วแบบ ดูแล้วมันก็จะเป็นสไตล์แบบพกพาหน่อยๆนะครับ สไตล์แบบถือพกพา แต่ราคามันดีกว่าเยอะนะขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยนะครับ อ่ะ เรามาดู ฝั่งต้นทุนกันหน่อยนะครับ ถ้าเราทำ เอฟ บี เอ เนี่ยตัวนี้ต้องแบ่งให้ Amazon นะครับสามเหรียญแล้วก็ค่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเหรียญต้นทุนเราจริงๆจะอยู่ที่ แปดจุดหก แล้วกันนะครับผมตีเป็น แปดจุดหก แปดจุดหก นี้ต้องมีต้นทุนสินค้า เหลือๆผมดูแล้ว เหลือๆกำไรได้ สี่สิบห้าสิบ สบายเลย นะครับผมดูแล้วน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ keyword ในธุรกิจนี้นะครับมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วคุณดูนะ ตอนแรกอ่ะผมคิดจากสินค้า <laughs> ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรอ่ะมีคนค้นหาหนึ่งร้อยห้าสิบคนแต่พอเรามาเจอในเครื่องมือ Jungle Scout Keyword เนี่ยครับเราจะเจอสินค้านี้มีคนหาถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน คน keyword รองลงมา สี่หมื่นเจ็ดพัน คนสอง keyword มีลูกค้าแล้วแสนกว่าคน แล้วเทรนด์ของ keyword โอ้โหนี่เขียวมากกว่าแดงครับ อืมความสำคัญคือเราไม่ใช่คนอเมริกันเราจะรู้ไหมว่าแล้วสินค้าประเภทนี้ต้องใช้ keyword อะไรอันนี้คือความสำคัญของเครื่องมือ keyword เลยถ้าคุณมีเครื่องมือ keyword ที่ดีเหมือนเหมือนคุณมีทำเลที่ดี มากๆนะครับ แล้วเราก็มาดูเครื่องมือ keyword โอ้โหดิคุณจะเห็นความสัมพันธ์เลยว่าใน Amazon ก็คล้ายกับ Google นะครับ เติบโตมากเลยนะครับในช่วงนี้นะฮะ August นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ตกประมาณวันละ สองถึงสามพัน คนเลยนะครับในการค้นหาสินค้าตัวนี้ ไปดูยอดขายกันครับ ในธุรกิจนี้ในธุรกิจนี้สินค้าตัวอื่นๆนะครับ เนี่ยยอดขายนี่คือยอดขายนะแล้วก็ ranking นะครับ ranking ไม่มีหลุด สี่หมื่น เลยแล้วก็นี่คือยอดขายต่อวันนะฮะ ดีมากๆแล้วผมแคปมาหลายภาพด้วยอ่ะดูอีกภาพหนึ่งซ้อนกันเลยนะครับ นี่พอเลื่อนลงมาหน่อยนึงนะอันนี้คือภาพแรกถูกปะนี่เลื่อนลงมาหน่อยนึงนะครับ มีหลุด ranking สี่หมื่น แต่ สี่หมื่น นี่ยังขายได้วันละสองชิ้นนะ จริงๆ จริงๆสำหรับเราถ้าขายได้วันละสองชิ้นผม happy แล้ว แต่เราไม่ได้ทำธุรกิจเดียวไง พยายามทำอย่างเงี้ยให้มันได้สินค้าอย่างเงี้ยบน Amazon สามสิบ สินค้าในร้านเรา กำไรเดือนละแสนไม่ใช่เรื่องยากครับ ก็โอเคนะครับ สองภาพโอเค ภาพที่สามนี่มีหลุดแสนสี่แต่แสนสี่ยังออกวันละชิ้นนะ อ๋อไอที่หลุดๆนี้ก็ยังขายได้วันละชิ้นสองชิ้นนะครับสำหรับผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูเทรนด์หน่อยนี่ที่ผมชอบมากเลย เมื่อก่อนเนี่ยช่วงเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะต่ำเตี้ยเร่ดินอ่ะผมเอาผมเอาภาพที่ใกล้ที่สุดต่ำเตี้ยแต่จริงๆต่ำเตี้ยนี่แสนเจ็ดนะ แสนเจ็ดนี่ไม่น้อยนะสำหรับมือถือหนึ่งแสนนะครับ แล้วมาดูครับเทรนด์ของ เทรนด์ของ วันนี้นะครับ อ่า เทรนด์ของวันนี้ เดี๋ยวนะฮะไลน์อย่าเด้งนะฮะไลน์เด้งมาทีไรเสียสมาธิทุกทีเลย July นะครับ เดือนที่แล้วก่อน August นะครับผม ค้นหาถึงหกแสนสาม หกแสนสาม โตขึ้นแบบตกใจอ่ะ นะครับ โตขึ้นแบบตกใจเนี่ย ปีที่แล้ว February สองพันยี่สิบ เอ้ย ปีนี้เลย เออ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เทรนด์กำลังมา คุณกำลังอยู่กับธุรกิจที่เทรนด์กำลังมา มัน มัน มันเหมือนกับใน Amazon เลยเห็นไหม เห็นไหม อันนี้ก็ขึ้นในช่วงนี้เห็นไหม เห็นไหม แนวโน้มไปในทางเดียวกันเลยนะครับ แล้วคนหาถึงหกแสนแบบก้าวกระโดด เกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้หรอก แล้วดูเด็ Google Trend ก็บอก มันมาหมดทุกตัวเลยครับ ใน keyword นี้บอกเลยว่า ตัวนี้กำลัง in trend โคตรๆแล้วกำลังมา แล้วเมื่อก่อนคนก็หาเป็นแสน ไม่ได้น่าเกลียดถ้าจะลงไปเท่าเมื่อก่อน แต่ปัจจุบันคนหาหกแสนสาม บอกเลยว่าโคตรน่าทำครับ สำหรับสมาชิกโอ๊ตออนไลน์นะครับ Amazon นะครับ keyword สองพันยี่สิบ อี พี หนึ่งเจ็ดสอง โค้ด หนึ่งเจ็ดสองหกสองเก้า จัดมาจัดไป แต่ส่วนจะหาจีนหาไทยไอ้นี้แล้วแต่คุณเลยนะ นะ แต่ได้ keyword ไปแล้วก็ไป search ที่ Alibaba ไป search หนึ่งหกแปดแปด ได้ อย่าลืมนะฮะ หนึ่งหกแปดแปด ราคาดีมากๆ ซื้อน้อยชิ้นได้ลงทุนต่ำไว้ก่อน ทำ keyword ให้มันขายได้ แล้วพอขายออกค่อยลงทุนเพิ่ม ผมไม่อยากให้เพื่อนๆที่ติดตามผมต้องลงทุนในการทำ Amazon เยอะๆ บางที่เนี่ยเขาให้ลงทุนสินค้าหนึ่งใน Amazon เกือบแสน ไม่จำเป็นครับ เราลงทุนหลักร้อยก่อน ตัวไหนเจ๊งเราจะได้ไม่เจ็บหนัก แต่เราวิเคราะห์ก่อนที่เราจะเลือกลงทุนอยู่แล้วเลือกเลยว่าสินค้าตัวนี้แม่งโคตรดีคนต้องการโอกาสที่จะ success มันสูงขึ้นแถมลงทุนน้อยถ้าตัวไหนพลาดจริงๆทำ keyword ไม่ดีจริงๆเราก็ไม่เจ็บหนักแต่สำหรับผมนะอย่าเรียกว่าขาดทุนนะลงเดือนแรกแล้วขายไม่ได้มันจมทุนลุ้นหน่อยอีกสองเดือนสามเดือนไม่แน่มันจะออกมันก็หลุดจากการจมทุนแล้วนะครับแต่บอกเลยว่ายุคนี้เทรนด์ขายออนไลน์กำลังมาและเจฟเบซอสเจ้าของ Amazon ณวันนี้นะครับมีเงินรวยที่สุดในโลกและทำสถิติรวยที่สุดในโลกใหม่เพราะเว็บ Amazon ขายดีพ่อค้าทุกคนถามครับอยากขายที่ไหนฉันขายดีมีลูกค้าเยอะนี่เลยครับ อเมซอน ดอท คอม แล้ววันหลังคุณสามารถต่อยอดขยายสาขาไป Amazon Japan Amazon Australia เยอะแยะ ลงทุนน้อยๆก่อนวันนี้ใครกำเงินผมเห็นมีเงินเอาไปฝากธนาคารเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยเงินมันไม่งอกนะครับแต่จะลงทุนอะไรให้มันลงทุนน้อยๆและมีโอกาสประสบความสำเร็จเยอะๆขายออนไลน์กับ Amazon ครับอ่ะ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม นะฮะเราขายคอร์สช่วงแรกไปแล้วนะครับหากใครสนใจนะครับหากอยากเรียนกับเราจับมือทำดูแลตลอดชีพนะครับมาเรียนได้เรียนผ่าน Skype ได้นะครับก็ติดต่อได้เลยที่หน้าเว็บไซต์ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้ทันทีไปที่ไลน์เพิ่มเพื่อนก็ได้ครับแอดข้างหน้าตามด้วยโอ๊ตออนไลน์เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับให้กำลังใจกับเราง่ายๆเราอัพคลิป eBay Amazon ขึ้นทุกวันนะครับแค่คุณ Subscribe กดกระดิ่งในช่อง YouTube ของเรานะครับเรามาดูกันสดๆหน่อยว่าณตอนนี้มีเพื่อนติดตามเรากี่ท่านแล้วดูทุกวันแหละนะฮะไม่ใช่ทุกวันด้วยดูทุกคลิปที่อัพเลยนะครับเมื่อเช้ากดไปดูแล้วไม่น่าจะมีคนเพิ่มนะจริงๆนะแค่แป๊บเดียวเองนะครับคลิปแรกใช่แล้วครับวันนี้มีคนติดตามเรา หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบสาม ท่านขอบคุณคนใหม่ๆนะฮะซึ่งวันนี้ยังไม่มาแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเก่าๆที่ติดตามเราเสมอมาด้วยนะครับจบคลิปแล้วครับอ๋อเรามีโซเชียลอื่นด้วยนะฝากด้วยนะครับผม Facebook Fanpage Twitter แล้วก็ Instagram ที วี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ